คนที่กล้ามักจะก้าวไปข้างหน้าและดีกว่าคนอื่นเพียงแค่นิดหน่อยนะครับ หมายความว่าไงคุณจะสังเกตเห็นเวลามันแข่งกีฬา ที่1กับที่2เนี่ยมันจะห่างกันแค่นิดเดียวถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคุณแค่ต้องเพิ่มพลังใจอีกนิดหรือกล้าอีกหน่อย คุณก็ชนะละ แต่คนส่วนใหญ่เอาเข้านี้แหละไม่กล้าแหวกแนว ใช่ไหมพอเราไม่กล้าแหวกแนว ไม่กล้าอะไรเลย แล้วก็มันพอเริ่มไม่กล้าใช่ไหมมันจะมีอะไรเข้ามาแทรก กลัว เช่น กลัวว่าจะโดนหลอกไหม กังวลว่าชีวิตจะไปทางไหนมันจะมาควบคู่กันเลยแถวนี้คราวนี้มันจะมาแบบควบคู่กัน ซึ่ง มันยิ่งทับถมเราอะเนาะ ทับถมเราให้เรากล้าได้น้อยลงหรือไม่กล้าเลยดีกว่า